สวัสดีครับพบกับผม Fenrirwolfen กับ Dead Space ทู part ยี่สิบ แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ เอ่อ ตามตัวเอลลี่แล้ว เราก็จะทำการเดินทางไปหาเอลลี่ต่อครับ เชี่ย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 กูไม่ชอบอย่างนี้เลย ไม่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 อย่าอย่าอย่าคิวกู อย่าอย่า Isaac this way
The train is this way.
this way this way oh shit no no what the fuck fuck fuck
Are you crazy?
Are you crazy? What the Eh? Shit! เด็ก เด็กสปิน โอ้ my god มันไม่มีเสียงอีกแล้ว เอาร่างเด็กไป
Isaac, I'll try to open the C E C door on your level.
เออช่วยเปิดประตูให้กู อย่างด่วนเลยเร็วเออเอออะไรวะกูโดนเฮียอะไรอีกเนี่ยโอ้ยกูโดนสโลว์เออ
Hold on. Piece of shit lock. I'm giving it my codes, but it's not working.
เออ Damn it I'm gonna die bitch hurry up เออ Ellie come on Ellie Ellie Ah! Uh!
Yes, I'm authorized for this. Open up, you bastard!
Damn it Ellie come on speed up a bit maybe เออเออ no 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 กูไม่มีพลัง
There!
พระเอกนี่โล
It's open! Isaac, go!
I said go but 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 เออ
Go, Isaac! You can't stop them all!
I'm going ฮะฮะอ๋อช่างแม่งไม่เอาแอมมง
Go!
ammo ก็ได้วะกระสุนทั้งหลายทิ้งไป เถอะ
Ellie, are you guys there? Did you make it?
Did you guys make it?
Shit, Isaac.
Just shit
Just
แค่มึงขี้อ่ะ
shit.
Just shit
Hey, take it easy. It's okay.
No, it's not. I was right here this morning with a crew of thirty people.
เออ เมื่อเช้ากูมีอยู่กับเพื่อนกันสามสิบ คน
But we were overrun.
แต่เราถูกบุก แล้วหลังจาก นั้นพวกนั้นก็แปลงร่าง
And before I knew it, they transformed.
ฉันต้องตัดแขนตัดขาเพื่อนฉัน
I had to cut the arms and legs off my friends just to escape.
เพื่อจะหนีออกมา ฉันรู้สึกได้ว่ามีชิ้น ส่วนบางอย่างของพวก
Pieces of them still lying around here somewhere.
เขาอยู่แถวนี้ด้วยซ้ำไป
Ellie, I know.
เอลลี่ฉันรู้
I'm sorry.
ฉันขอโทษ
And here I am again.
และฉันก็อยู่นี่
I've just walked one big fucking circle today.
เออฉันเดินวนไปวน มาทั้งวันแล้วเนี่ย
We'll get through this. Let's figure out how to meet up.
เราเราจะไปเจอกันแล้วเราจะออกไปจากที่นี่ด้วยกัน
Right.
โอเค
Um, there's a, a central hub in the main facility.
มี Central Hub ตรงตึกเมน
Here are the coordinates.
นี่คือตำแหน่ง Where? โอเค I must go that way. Yeah, เอลลี่เราจะไปเจอกันนะครับ เอลลี่ Chapter แปดโอเค แล้วนี่ทำอะไรวะ นิวนิวไอ้เหี้ยระบบป้องกันภัยอีกวะเนี่ย อย่าล้อกูเล่นนะ กูไม่เอานะ ระบบป้องกันภัยแน่ๆเลย เอาไม่ใช่เว้ย เอ้า แล้วมึงจะมีตูดึงตูดึงไว้ทำไม Oh fuck. Oh James ไม่ใช่ ผิดเกม ผิดเกม เออ James เออ เมียจ๋า หยุดแล้วเมียจ๋า หยุดได้แล้วเมีย โอ้ย เมีย เมียทำร้ายกูเหลือเกินเมีย ร้านขายของมีอะไรให้กูไหม มีแต่ปืน เอา health pack มึงมา กูโดนหลายรอบเหลือเกินวันนี้ แม่ง คือแบบจะมาคนเดียวก็ไม่มาทีพอมาแม่งก็บุกกันมาหมดเลยไอ้ฮาน
All teams, this is Caleb,
Oh, this is a lab
xenogeologist from Life District one. There's something up in the facility.
Xenosologist. We lost three of our crew and can't contact ship
Ship four.
six.
Here comes the transport. Everybody get ready in case there's more.
We're abandoning our shift and heading back up. Everyone else is ordered to do the same.
เออเออเออ
Caleb, it's more of them! Shoot them! Shoot them!
Shoot them, shoot them. นั่นคือเสียงของเอลลี่หรือเปล่าละมั้ง อ่ะ save ก่อน เพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่าเป็นสิ่ง เป็นสิ่งเดียวในเกมนี้ที่กูรู้สึกปลอดภัยอะจุด save แม่งนอกนั้นแบบ ไม่ไหววะ Come on, bitch. มึงต้องการอะไรจากกูนักหนาวะ ไอสัตว์ ไอสัตว์ อย่า ไอสัตว์ ไอสัตว์ no ไม่มีของ drop ด้วย มึงไม่ต้องมา อะไรกับกูอีก ขอร้อง Power node, thank you. หืมเอ้ยมันมืดมากเลย มันมืดมากเลยเธอ so กูจะ save ไหมฮึฮึเออมี มีลิงตกหน้าต่างไปนะครับ มีลิงหล่นไป แล้วก็มีหนังสือไหมกู โอเค and then what?
แสดงว่ากูจะเจอลิงแล้ว นอกจากกูจะเจอเด็กแล้วกูยังจะเจอลิงอีกนะครับ ขอบคุณ ลิงน้อย ลิงน้อย ฮะ นี่อะไร Power lock enable yeah เอากระสุนมาให้กู ขอร้อง อย่า อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไอสัตว์ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง Vintage suit oh my god กูได้ชุดใหม่แล้ว ดีใจ โอเค มันมีตัวอะไรบางอย่างอยู่ข้างนอกและ กูก็ไม่อยากจะออกไปเจอมัน มันเปิดประตูมาได้ไหม ไม่รู้ กูมีซอสมะเขือเทศ อืม หลวงพ่อ หลวงพ่ออึดมาก นี่คือห้อง นี่คือห้องเก็บกระสุน เอ้ยหลวงพ่อจูบกูหลวงพ่อจูบกูเออ I'm dead fuck fuck you fuck you fuck you Is that ยึดมา เดมี นี่คือห้องที่ safe ที่สุดนะครับที่กูคิดไว้แต่แม่ง มาเยอะเหลือเกิน ไอ้ซาด น้ำมันอะไร เชี่ยเยอะชิบหายเลย เออ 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 no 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 เออฮิว เออ เออกูยอมโดนช็อตตัวเองอะตอนเนี้ย เฮ้ย Damn it Stop killing me bitch เออ เอาร่างคนนี้ไป ไอ้ ต่อยแม่งกูต่อยกับมึงเนี่ยแหละสัตว์เอ้ย Damn it สรุปแล้วว่าจริงๆห้องมัน safe แต่เผอิญว่าแม่งโดดเข้ามากันใช่ไหม Is that Is that เอากระสุนกลับมา Is that สองพัน yeah กูไม่ได้ต้องการจะเปิดประตู เอามาเข้าไปเอา vintage suit หน่อย Power Node acquired Vintage suit คือกูจะใส่ชุดวินเทจไปลุยกับบอสหรือเปล่า ก็โหดไปนะ <laughs> Damn it อะไรส่องสว่างบนพื้น ไม่รู้ ไม่สนใจ ไม่แคร์ ไม่เอาแล้ว Damn it something here ตังหกร้อยเอาตังมาให้หมด โอเค let's go กูจะเจอกับเอลลี่เมื่อไหร่เนี่ย อายา somebody is flying dead <laughs> เอานี่มา อย่างด่วนเลย เปิดประตู เฮ้ย เฮ้ย อย่านะมึง กูมีแท่งแหลมและกูไม่กลัวที่จะใช้มันด้วย เพราะกูกลัวมากเลย เอ๊ะ ลอจิกหรือเปล่า อืมอืมกูไม่สนแล้วกูจะช็อตตัวเองหรือไม่ กูขอแค่กูรอดเป็นพอ ถ้ามึงจะอึดขนาดนี้ The baby เออนั่นนั่นนี่อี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 เฮ้ย เดี๋ยวกูตาย เดี๋ยวกูตาย เออ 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 แน่เมดพวกมึงต้องจ่ายค่ายาให้กูบ้างนะ ถ้าเกิดจะให้กูรอดเนี่ยไอสัตว์เลย Audio หรอ
Sorensen, do you read? It's Caleb, shift one.
เอสเค เลบ กูชื่อเซเลบ
You guys better be right behind us. We're leaving a swarm of angry dead body parts behind us.
Caleb, come on! More are moving in ahead of us.
เสียงเอลลี่จริงๆด้วย
Everyone, go, go, go!
ทุกคนไปกันเถอะ โอเค แล้วยังไงต่อ อืมอืมมันไอพวกเล่นซ่อนแอบอีกหรือเปล่า กูว่าใช่แน่ๆ กูว่าใช่แน่ๆเลย กูว่ามันต้องเล่นซ่อนแอบกับกูอีกแน่เลย โป้ง โป้ง กูจับมึงได้แล้วโป้ง โป้ง อียะ นี่คืออะไร ซี พี ยู เหรอ ไม่รู้เลยเว้ย โป้ง โป้งมึงเป็น โอ้ The cracks are showing Isaac โอ้เมีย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  I'll be waiting for you กูจะรอมึง มึงจะรอกูอะไรนักหนาไอ้ห่าน ไม่เอา สรุปว่ามันมีจะมีมอนออกมาหรือไม่ ไอ้ยะ มาสิ ไฟดับ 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 nothing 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 it's just power out ต้องการขู่กูเล่นใช่ไหม มึงทำสำเร็จแล้วแหละ <laughs> ไอ้สัสเอ้า กูวนกลับมาทางเดิมอีกป่ะเนี่ย คงหวังว่าคงไม่นะ โอเค ไปตรงนู้น อย่านะ เออ โอ้ shit ห้องใหญ่อย่างนี้ ไม่ดีนะ
Isaac, over here.
isaac อยู่นี่
The door is jammed. This must have been the last stand for whoever was left down here.
Can you get the door open on your end?
No, the circuits are fried.
มึงเปิดประตูได้ ไหม
They must have fused the panel trying to keep those things out.
There's gotta be another way in.
The only other way is through the processing plant, but it's not meant for human traffic.
อ่า
Step boy.
I think I can stop it from here, though.
โอเค
All right, do it.
alright do it เปิดประตูซะ Shut down accepted. Some system may calibrate without notice.
He wants me to follow the steps.
I want to gather Strauss.
อ๋อมีจุดเซฟด้วย โอเค
I'll be there soon.
Start no no Objective added. I see something. เปิดประตูได้ยัง Power malfunctioning กูว่ากูต้องรอจนกว่าเอลลี่จะเข้าห้องมาได้แน่ๆเลย ไม่ใช่วะครับ โอเค เราจะทำการเซฟก่อนที่เราจะไปไหนกันต่อนะครับ อ่ะ like favorite share ถ้าชอบ แล้วก็ subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ เราไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen กับ Dead Space ทู วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ